ธรรมพงศ์ศูนย์หนึ่งจากธรรมพงศ์เก้าเตรียมรับข่าว Ancient Track ไป Unknown ที่พิกัดกิโลแอลฟาสามศูนย์สี่ศูนย์เวลาหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เปลี่ยนจาก Unknown เป็น Hostile หมายเลขเป้าหมาย Echo One move ต่อไปที่พิกัด Lima Alpha หนึ่งศูนย์สามศูนย์เวลาหนึ่งหนึ่งศูนย์หก ทิศทาง North West จำนวนสามลำ ความเร็วสองศูนย์ ความสูงหนึ่งศูนย์ศูนย์เรดาร์ Echo One move ต่อไปที่พิกัด Lima Alpha สามศูนย์หนึ่งศูนย์เวลาหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า Contact lost
สภาพอากาศยานแดงประจำเตรียมรบ ทิศทางสิบนาฬิกา ทิศทางสิบนาฬิกา ทิศทางแปดนาฬิกา ทิศทางสองนาฬิกา ทิศทางสิบเอ็ดนาฬิกา กองร้อยปลอดภัย